ข้าคือพญาขอม มือนี้นั่งอยู่ตั้งโดนตั้งนานทรมานหัวจิตหัวใจเสียเหลือเกิน เมื่อลูกสาวบ่มาเฝ้า ปกติเวลานี่ลูกสาวต้องมา นางไอนางไออยู่ใสมาหาพ่อดูนางไอ
มีอีหยังเสด็จพ่อ สวัสดีค่ะเสด็จพ่อเรียกอีสันมา
ถวายบังคมเบ้าไหม
เอา
ต้องใส่คำว่าถวายบังคม
มันเบียกไหม
เบ้าตามพอ
ว่าจังใดเสด็จพ่อ
เป็นจังใดมาจังใด คือบ่มาหาพ่อโดนแล้ว
กะมาอยู่นี่ดิเสด็จพ่อ
มีหยังมาขอมาอ่อนอีกบ่มื้อนี้
มีอยู่
อยากได้หยัง
หนูอยากได้รถ
เจียวรถไปหยังเขามีแต่เลือกกับมากับพ่อใจเราเป็นหยัง
โอ้ยบอหนูบ่อยากขี่หนูอยากขี่รถ
ขี่บ่บังไฟ
บอมันจะพาหนูจวด
เอาเรือ เอาเสือเอาสร้างแม่นบ่
แม่นค่ะ
ตกลงเอาหยังให้อะอย่างหนึ่ง
หนูอยากได้รถ
สิไปหยังกันแน่มือนี่
อ่า หนูว่าสิไปเขาป่าเฮ็ดเห็ด
ไปเก็บเห็ดหยังย่ำนี่
เอาก็หนูอยากไปเนาะ
เห็ดอีหยัง
เอาหนูเห็นอยู่ในป่ากูน่ะ
ถามว่าเห็ดอีหยัง
เห็ดขม
เขาบอกเห็ดขมเห็ดขอมันเห็ดขม <laughs> ไม่ปวดบอกเห็ดเห็ดเพาะว่าไหมอยากได้เห็ดหยัง
เห็ดละโงก
เออเอาเห็ดละโงกไปผู้เดียวก็ได้มันอันตรายเขาป้าเขาดง
เออ
ต้องเอาพอพามไปนํ
เอาคือว่าจังสัน
เป็นแม่ยาแม่ยิ่ง เดินทางคนเดียวมันอันตรายลูก
เอา
ต้องไปเอานายพรานไปนํ
ก็สั่นก็สั่นกันแล้วแต่เสด็จพ่อเลยค่ะ
เข้าใจบ่ นายพราน
เออ
มานี่ดู
สิ่งเดือดร้อนสรรพสิ่งแนวใดเนาะ
มานี่ มานี่นายพันโอ้นายพันกูขาเป๊ะ
เหยียบน้ำ
โอ้ย เขาป่าเขาดงไรเนาะนายพันจะเหยียบน้ำมานี่ มานี่เอามาได้ให้ยิงมานี่
บ่ยิงที่นี่บ่
อันนี้ก็บ่ได้นางไอลูกสาวของขาอยากให้เจ้า เข้าป่าเขาดง
โดยท่านเป่า
เพื่อโอ้ย เพื่อไปเก็บเห็ด
ไปเก็บเห็ด
เก็บเห็ดเพาะเห็ดขมเห็ดละโง่
โอ้
เจ้าสิพาน้ำทางไปได้บ่
กลับไปได้อยู่หูจักอยู่โคตรโคกโคกหน้าพญาหน่อย
อาพญายน้อย บ้านไหนคุ้มไหน
ภูมิบ้านคอกสร้างนี่ละ
แถวนั้นมันมีพูดผีปีศาจหลายเจ้าบ่ย่านบ่เก่งกลัวบ่
เอออันนี้แน่นอน
อันนี้คืออันใดหรือ
โอ้ย อันนี้นาเก่งลงคาถา
อ่าจริงลูกกระถาอ่ะนางไอ เจ้าไปกับพ่อพาเพิ่น
ได้ค่ะเสด็จพ่อ
จริงจังกว่านั้น
ค่ะเสด็จพ่อ
เออไปไป
เฮ้ย กูหวนเอ้ย
ไปครับเพิ่นดูแลเด้อนายพัน
ดูแลเหมือนทุกอันทุกบอนบ่
ล่างเกี้ยงเก่ามดเห็ดล่างเห็ด ให้เกี้ยงให้เก่า
ล่างเห็ด สิพาไปเอาเห็ดละโงกก่อน
ไปเดินทางปลอดภัยนะลูกและนายพันเจ้าดูโชคดีเอาเห็ดมาฝากพอนำ
โอเคค่ะ ดอกง่ายๆเพอเลยเล่นบอเสด็จพ่อ
ไปไปโชคดี
มา
ที่เป็นห้องโคกมาหลับที่งานนี่สิ
นี่นะ
เดี๋ยวอันพี่ภาคจ๋าถามนี่ก็ได้เดี๋ยวเอ่อถ้าไปสิเดี๋ยวรถก่อน
จ้าแล้วรถออกมาเลย ป้องกันไอ้พยันอันตราย
ว้ายเขาบ้าแล้วนะฮิตนะไอ้พานเขาบ้าแล้ว
เป็นหยัง
ว้ายเขาอยากได้กระรอกตัวนี้เขาอยากได้
อยากได้กระรอก
แม่เขาอยากได้
อยู่ไหน
อยากได้นั่นน่ะนั่นน่ะเอาให้นี่นั่นน่ะเขาอยากได้อยากได้อยากได้ยิงมันเลยไอ้ยิงมันเลยไอ้พานยิงเลย
โอ้
ยิงมันตายรถ
อุ้ยกระรอกจะไหนมาขึ้นอยู่รถคน
แล้วก็แม่งบ่
เอาคือเว่าได้บ่แม่นกระรอกสิ
คน
คน คนจังไหนมันคือกระแตแท้
ว้ายคนหน่อยพริกแมงบ่.